นี่ไทเกอร์ ขนนุ่มนะคะตัวนี้ กินอาหารดีนะ เลี้ยงดีขนจะนุ่ม ตัวจะหอมนะ ไม่เหม็น ตัวนี้ทำหมันละ เก็บมาได้ตัวเล็กๆ โตละ ขี้อ้อน ขี้อ้อน ไม่เล่นด้วยนะ ไม่ได้เนี่ย ต้องเล่น จนมัน ไม่อยากให้เล่นนะ ถึงจะเลิกได้ ไม่งั้นก็ ไม่ยอมไปไหน ก็จะมานั่งอยู่กับเราแค่นั้นนะ แล้ว ขึ้นมาเร็วเร็ว มากินไก่ ไก่ฉีก ไก่ต้ม เดี๋ยวฉีกไก่ให้กิน มาลุกมา ขึ้นมาเร็ว มาแล้ว มาแล้ว สไป สไปมาแล้ว สไป มองกล้องแล้วลูก มาขึ้นมาเร็ว ไทเกอร์ มาแล้ว ไทเกอร์มาแล้วครับ ไทเกอร์มาแล้ว มาลูกอะ มากินด้วยกัน ไทเกอร์ ฉีกไก่ รู้ยังทำไมไม่ปัดมัคคาร่า แว่นตา <laughs> ปัดไม่ได้ แว่นตาใส่แว่นตา สายตา ไม่ดี กิจวัตรประจำวัน อาหารแมว อาหารหมา ตัวหมาตัวดำก็ไปละ มีคนจะมารับไปอยู่ด้วย เอาไว้เป็นเพื่อนกันกับตัวสีขาว ข่าวดีเลย